เดี๋ยวสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญอีกแล้วนั่นคือน้องโจนะครับผมมาโจ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้เนี่ยผมจะให้โจเนี่ยมาสอนวิธีการฝึก deadlift นะครับสำหรับคนที่อยากจะฝึกแบบ powerlifting แล้วก็คนที่อยากจะฝึกแบบที่จะใช้ deadlift เนี่ยในการที่จะสร้างกล้ามด้วยนะครับว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างการฝึกยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวให้โจมาแนะนำเราในวันนี้นะครับผมโอเค
สวัสดีครับ ผมโจจากช่องโจ Canvas Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นเกียรติอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> รอบที่ สอง แล้วนะครับ ที่พี่ตูมเนี่ยให้มาเสนอหน้าในช่องนะครับ
<laughs>
ในการ deadlift เนี่ยมันจะมี สอง แบบหลักๆนะครับเป็น conventional คือยืนแคบ แล้วก็ยืนกว้างก็คือซูโม่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยซูโม่เนี่ยจะใช้ใน powerlifting
อ่า
อ่าเหตุผลง่ายๆเลยก็คือว่าพอยืนกว้างระยะมันก็จะสั้นลงนะครับ
ก็คือระยะจากพื้นจนถึงจนจุดสูงสุดมันสั้นลงอ่ามันสั้นลง
อ่าใช่ มันสั้นลง บางคนเขาก็จะหาว่าเอ้ยซูโม่มันโกง แต่ว่าอันนั้นก็แล้วแต่วิจารณญาณอ่ะทีนี้เนี่ยประเด็นที่พี่ตูมอยากจะพูดด้วยในวันนี้เนี่ยคือการเล่นแบบสร้างกล้ามทั้งซูโม่และ
อ่าแล้วแต่อ่าแล้วแต่
conventional เนี่ยหรือกับ powerlifting เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเรามาโชว์ให้ดูกัน
ใช่ใช่ใช่ อ่าเพราะว่าการฝึกของแต่ละสายเนี่ยมันมีความต่างกันแน่นอนนะ
ใช่ ถึงแม้ท่าจะเหมือนกัน
มัน อ่าใช่ถึงแม้ท่าเหมือนกันเหมือนเกือบเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันเป๊ะแหละแต่ว่าคือมันต่างกันที่
ใช่ ใช่ใช่
mindset การออกแรงต่างเนี่ยมันจะต่างกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มเป็น sumo deadlift ก่อนในรูปแบบของ สองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันของการฝึก powerlifting และก็เวอร์ชันของการฝึกแบบสร้างกล้ามนะครับเดี๋ยวให้โจทำให้เราดูนะครับว่ามันทำยังไงนะครับผม
อ่าจริงๆเนี่ยอย่างแรกเลยเวลาเราเล่นท่าไหนเนี่ยเราต้องดูที่ setup ทีนี้ setup จะเป็น powerlifting หรือว่า bodybuilding เนี่ยมันเหมือนกัน sumo deadlift เนี่ยเราจะเอาวงแหวนเนี่ยเป็นตัวจุด mark
อา
นะค่รับอ่าเป็นเป็นตัว mark ให้เรา เราก็จะเอาเท้าของเราเนี่ยสักกลางเท้าก็ได้ หรือว่าข้อเท้าเราเนี่ยไปอยู่ที่ประมาณแหวนนะครับ
อ่า
ถ้าเกิดใครที่ย่อไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันกว้างไปก็เอาเข้ามาหน่อย สักนิดนึงใครที่รู้สึกว่าเอ่อแคบไปก็ยังกว้างได้อีก คือบางคนเนี่ยกว้างขนาดนี้เลยก็ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกคือเราใช้วงแหวนเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น
อ่าโอเค
ต่อไปเนี่ยก็คือ position ของความกว้างของมือเรา
วงแขน
เราก็จะใช้คำว่า shoulder width ก็คือความกว้างของหัวไหล่ ผมความกว้างหัวไหล่มีเท่านี้ เชิดอกก่อนนะครับปึ๊บ บีบสะบัก โอเค ความกว้างของหัวไหล่มีเท่านี้ ผมย่อลงไป โดยที่ผมต้อง make sure ด้วยนะครับว่าปลายเท้ากับหัวเข่าผมเนี่ยมันชี้ไปทางเดียวกันก็จะประมาณ
อ่า
สี่สิบห้า องศา คือถ้าสมมุติปลายเท้าผมชี้ไปออกไปข้าง สี่สิบห้า องศา แต่เข่าผมหุบ
อ่าแต่เข่าหุบ
หุบแบบนี้ไม่โอเค ถ่างมากไปก็ไม่ไม่โอเค ต้องไปทางเดียวกัน ผมก็จะย่อไป shoulder width เชิดอก บูม
อืม
อ่า
คือการ set up เนี้ยไม่ว่าจะเป็น powerlifting หรือว่าอยากจะฝึกสร้างกล้าม
เหมือนกัน
set up เหมือนกันมาพี่ขอลองก็คือให้กว้างกว่านี้
ประมาณวงแหวนเราเรียกกันว่า ring อย่างแรกเนี่ยคนบางคนเขาจะชอบทำแบบนี้ มันก็เป็นตัวมันก็ตัวชี้วัดให้ง่าย
อ่า
อ่าประมาณระดับหัวไหล่
อ่าแล้วก็ลงไปหยิบ
ครับ อ่าอีกเทคนิคหนึ่งที่ให้ได้เนี่ยคือเวลาคนเล่นซูโม่เนี่ยเขาจะชอบมองมองตรง มันจะช่วยให้เชิดอกได้มากขึ้น
ก็คือเราจะไม่ก้มถ้าก้มปุ๊บมันเหมือนกับหอ
อ่ามันงอหอง่าย
ใช่ไหม ปุ๊บเรามองตรง
ใช่จะมองตรงตลอด เยี่ยมมากครับ
อ่าประมาณนี้เนาะ
มาหลังจากที่เราได้ setup ที่ดีนะครับ แบบที่พี่ตูนก็ทำให้ดูนะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องมาดูเรื่องของ execution setup แล้วก็ execution execution แปลว่าการลงมือทำเนี่ยอย่างของผมเนี่ยผมว่าตรงวงแหวนเนี่ยมันกว้างไปสำหรับผม เพราะว่าความยืดหยุ่นผมแม่งสถุนมาก
อ๋อ
นะครับผมผมว่าแค่นี้พอ
อ่ะหุบมาหน่อย
นะ ใช่ เราจะเอาหน้าแข้งของเราอะครับเกือบเกือบติดบาร์เลย เพราะว่าเพราะตอนย่อไปอะมันจะติดบาร์พอดี
อ๋อ
อันนี้เป็น common mistake หรือข้อผิดพลาดหลักคือบาร์คนส่วนใหญ่จะห่างตัวเกินไป
ห่างเกินอืม
ยิ่งห่างยิ่งยิ่งหนัก
ยกยาก
ยิ่งห่างยิ่งยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย setup เนี่ยเอาข้อเท้าเนี่ยเกือบโดนบาร์เลย ให้ย่อมาปุ๊บ มันติดพอดี แล้วตอนยกเนี่ยให้มันลากขึ้นไปเลย
อืม
เคยสังเกตไหมว่าแบบนักยกน้ำหนักอะ บางคนแม่งแบบ
หน้าแข้งแดง
หน้าแข้งเป็นเลือดเลยอะแต่เราไม่ต้องขนาดนั้นนะ
เออ
เราเอาแบบเฉี่ยวเฉี่ยวแบบขนหน้าแข้งก็ได้ เหมือนเดิม ทีนี้เนี่ยอย่างแรกในการ execution เนี่ยคุณจะหายใจข้างบนหรือว่าข้างล่างก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดหายใจข้างบนเนี่ย ลงมาก็ต้องดึงเลย หรือจะหายใจใจข้างล่าง
โอเค
แล้วค่อยดึง ทีนี้เนี่ยการ lockout ถ้าถ้า deadlift เนี่ยตรงนี้มันคือ extension การการเหยียดตรงนี้คุณจะล็อกหัวเข่า แล้วค่อยก้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเวลาดูคน sumo deadlift เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเข่าก่อนนิดนึง
อ่า
แล้วค่อยก้น หรือจะพร้อมกันก็ได้นะครับ เท่ากับมันมี สองอย่างก็คือเข่า กับก้น
กับสะโพก
แต่ที่สำคัญเนี่ยคือคุณต้องเกร็งท้องไว้ตลอดเวลาตะกี้ที่ผมพูดว่าหายใจเข้าคือหายใจเข้าท้อง ตรงนี้ผมเก็บลมในท้องอยู่ เอ๊บ คราวนี้พร้อมแล้ว แล้วก็มาปล่อยข้างบน
การที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยเพื่อเก็บ pressure ไว้ในท้อง
ถูกครับเก็บลมไว้ในท้อง
แล้วก็เพื่อเราเกร็งท้องได้ดีมากขึ้นด้วยไหม
ใช่คิดสภาพเหมือนคนคนจะต่อยท้องเราแบบอ่าถ้าถ้าเราไม่มีลมในท้องเนี่ยปิวปิวเลย
อ่า
แต่ถ้าเกิด
อ่า
มันมันก็ไม่เป็นไร
มาทำแน่นๆมากขึ้น
ถูกต้องใช่ครับ
ทำให้เรายกน้ำหนักได้หนักได้ดีมากขึ้นด้วยใช่ไหม
ถูกหนักหนัก
แล้วก็ช่วยลดการแบบ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อาการปวดหลังในพวกนี้
ใช่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อ่า
บางคนบอกว่าแบบต้องการเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละเข็มขัดของคุณ
อ่าถูกต้องถูกต้องจริงจริงอันนี้คือเข็มขัดอันแรกนี่คือพื้นฐานของเข็มขัดเลยส่วนตัวผมเนี่ย
ใช่ ใช่จริงๆเรามีเข็มขัดอยู่แล้ว ใช่เพราะอ้วนนั่นเองเฮียห่วงยาง ยาง
คือส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่เคยใช้เข็มขัดเลยนะแต่ว่าผมจะสร้างเรียกว่าเข็มขัดของตัวเองให้มันแข็งแรงก่อนอย่างพวกแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงก่อนการหายใจต่างๆให้มันถูกต้อง
ครับ อ่า ใช่ใช่ ต้นเหตุ
เออ
ต้นเหตุ
คือตรงนี้สำคัญกว่าแล้วสมมุติว่าเราเนี่ยไปถึงระดับเราสูงๆขึ้น
ครับ
ที่ต้องยกน้ำหนักมากๆจริงๆอ่ะ
แล้วแล้วเราเป็นแล้ว
อ่าแล้วเราเป็นแล้วเราเราค่อยเสริมเข็มขัดมาช่วยอีกทีหนึ่งโอเคทีนี้ต่อไปก็คือความแตกต่างและระหว่างเล่น sumo deadlift แบบ powerlifting กับเล่นแบบสร้างกล้ามหรือ bodybuilding
อ่าได้โอเคผมบอกเลยว่าในท่า
อ่าความต่างโอเคเอา
sumo deadlift เนี่ยความแตกต่างเนี่ยน้อยมากนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของ speed
สะอาด speed
ความไวนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ muscle contraction มาพูดถึงเรื่อง speed ก่อน powerlifting เขาไม่แคร์ว่าคุณจะยกขึ้นไปเนี่ยเร็วหรือช้า
อ่า
เขาสนแค่ว่ามันไม่มีจังหวะที่ขึ้นมาแล้วแบบมีค้างหรือบาร์มันตกลงมันขึ้นไปปุ๊บจบเลย
drop
A ถึง B จบ
อ่า
นะครับอ่าอันนี้คืออย่างแรกนี่คือ speed นะครับในในขณะที่ bodybuilding แค่นี้พอ จะค่อยๆขึ้นแล้วก็ลงช้าๆ
อ่า อ่า
อย่างที่สองคือ muscle contraction แล้วก็ mind muscle muscle connection แบบ feel กล้ามเนื้ออะไรเงี้ย
อ่า
powerlifting เนี่ยเขาไม่แคร์ว่าคุณจะใช้ก้นหรือขาเยอะกว่า สิ่งที่แคร์มากที่สุดคือยกหนักสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นคนต้นขาแข็งแรง ผมก็จะใช้ต้นขาเป็นหลักในการยกขึ้นมา
อืม
จนกว่าจะสุดและสุดท้ายมันก็ต้องใช้ก้นอยู่ดี แต่ว่าต้นขาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการทำงานเยอะกว่าเยอะ
อ่า
อ่าแต่ว่าสำหรับ bodybuilding เนี่ยบางคนอย่างผู้หญิงก็ชอบเล่นท่านี้เพราะมันได้ก้น
อ่าเพื่อก้นนะ
อ่าเขาก็เขาเขาก็จะไม่ค่อยโฟกัสขามากเขาจะเน้นตอนที่แบบ extension เขาจะบีบก้นเยอะๆ
อ่า
แล้วเขาก็จะทำช้า
สรุปว่าคืออย่างแรกนี่คือเรื่องของ speed จะสังเกตว่าเวลาเราฝึกแบบ powerlifting คือเรารีบยกเลยปุ๊บเพื่อให้มันสุด
ๆ ใช่ครับใช่
เร็วที่สุด แล้วตอนลงเนี่ยเราไม่สนแล้ว เราสามารถที่จะปล่อยได้เลย
อ่า
หรือว่าวางแบบเร็วๆได้เลย
ใช่วางเร็วๆแต่แต่มือมือต้องกำต้องกำบาร์ไว้
ใช่ไหม อ่าแต่ว่าในส่วนของ bodybuilding เนี่ยคนที่อยากสร้างกล้ามเนี่ยจังหวะลงเนี่ยมันมีผลเหมือนกัน
ใช่ครับ
คือมันจังหวะขึ้นและจังหวะลงเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างกล้ามได้ทั้งคู่
ถูก
ใช่ไหมมันจะมีประโยชน์ทั้งคู่ทั้งขึ้นและทั้งลงคือกล้ามเนื้อมันสามารถที่จะ contraction ได้ทั้งขึ้นและลง
ถูก
คือกล้ามเนื้อจะทำงานนานอ่ะกล้ามเนื้อทำงานนานคือ
ใช่
time under tension จะสูงกว่า
ใช่
เออก็คือแต่ powerlifting เนี่ยไม่ได้มาสนใจตรงนั้นเออใช่มันเปลืองแรงด้วยส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ
เปลืองแรงเปลืองแรงเปลืองแรง
mind muscle connection
ใช่ครับ
powerlifting เนี่ยเราไม่ต้องสนว่าต้องใช้กล้ามเนื้อมัดไหน มันเอาแบบว่าก็คือใช้ทั้งหมดเลยก็ได้อะไอเอายกให้ขึ้นก็พอ
อ่า ใช่ ใช่นักแต่นักนักยกน้ำหนักที่ฉลาดเนี่ยเขาจะใช้ไออันที่เขาคิดว่าแข็งแรง
อ่า อ่าใช่ใช่คือเขาแข็งแรงไหนเขาจะใช้นั้นเป็นหลัก
อ่า ใช่ใช่เพราะฉะนั้น powerlifter เนี่ยกล้ามแม่งจะไม่ค่อยสมส่วนอะไรเท่าไหร่
อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดเป็น อ่าใช่ใช่
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ bodybuilding เนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเราอยากจะโฟกัสท่านี้อยากจะให้มันได้กล้ามเนื้อมัดไหนเป็นหลัก
อ่า ต้นขาหรือก้นหรือขาด้านในด้านนอกเนี่ยคุณบิวเอาเองได้เลยแต่
เออ อ่า เลือก เออเลือกเอาเอง
นั้นต้องคุยอีกคลิปหนึ่งถ้าจะละเอียดขนาดนั้น
อ่า คือตรงนั้นนะคือพูดง่ายๆคือเรื่องของ goal และว่าเราตั้งเป้าว่ายังไง อยากจะสร้างกล้ามมันมัดไหนเป็นหลักประมาณนี้สำหรับ sumo deadlift นะครับกล้ามเนื้อที่มันทำงานเป็นแบบเป็นหลักเลย คืออะไรบ้างโจสำหรับซูโม่
ใช่ sumo deadlift นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันใช้ทั้งตัว
อ่าทั้งตัว
แต่ว่าอันนี้พูดถึงอ่ะ bodybuilding แล้วกัน เพราะ powerlifting มันจะ
อ่าไม่ได้สนเท่าไหร่
เยอะอ่าอ่าไม่สนเท่าไหร่ อย่างแรกนะครับจะเป็นต้นขาตอนที่ถีบขึ้นมาอย่างเงี้ย จะเป็นต้นขาด้านในส่วนใหญ่
อ่าต้นขาด้านใน
อ่า แล้วก็ตอนที่มาถึงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือก้น คนจะเข้าใจผิดว่าหลังล่างเยอะ
อ่า
จริง ๆ ตรงเนี้ยมันคือก้น หลังล่างกับหน้าท้องอ่ะเป็นแค่แกนกลางที่ไว้
อ่า
stabilize หรือว่าให้มันทรงตัว
ให้มันให้มันนิ่งให้มันอยู่นิ่งได้เออ
แค่นั้นเลยแค่นั้นเลยนะครับ
ไปต่อไปจะเป็น conventional deadlift บ้างหรือเป็น deadlift แบบปกติที่เราจะกางขาเนี่ยกว้างระดับไหล่นะครับผมซึ่งมันจะมีความต่างกับ
อ่า
sumo deadlift อยู่แล้วทั้งเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันจะใช้ในส่วนของพวก posterior chain เป็นหลักก็คือเป็น
อ่าเนี่ย posterior
ฝั่งด้านหลังแบบทั้งหมดเลยอะหลังทั้งหมดใช่ไหมทั้งตั้งแต่แบบบ่า erector spinae ก้นยาวลงมาเลยทั้งหลังเนี่ยก็คือใช้ใช้เยอะมากมันเป็นท่าที่ได้กล้ามเนื้อ
ใช่
full body จริงๆได้ทั้งตัวนะ
ใช่ จริงครับ มา มาดูที่ setup อย่างแรก ที่ผมขอเสริมนิดนึง คือจริงๆ sumo deadlift ก็ได้ได้ได้หลังแรดด้วยนะพี่
ได้ได้ได้
แต่ว่าช่วงล่างอาจจะเยอะกว่า
อ่า
มองในมุมของผมเนี่ย ตอนนี้บาร์มันจะตัดกลางเท้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมย่อไปอ่ะ มันจะพอดี
อืม
ทีเนี้ยพี่ตูมได้เกริ่นแล้วนะครับ เท้าเนี่ยมันจะอยู่ความกว้างของหัวไหล่อ่ะทีนี้บางคนงง เอาแล้วมือกูล่ะ มือเนี่ยก็แค่อยู่ข้างนอกของของน่องเลยนะครับ
อยู่ข้างเข่าอ่ะ
ข้างใช่ข้างข้างข้างนอกเลยอ่า
เออมันจะอยู่ข้างเข่าพอดี
set up ได้แล้วนะ บาร์แตะกลางเท้า เท้าอยู่ระดับหัวไหล่ ย่อไปมือก็แค่อยู่ข้างนอก
อืม
ทีนี้เนี่ยอันนี้คนสงสัยเยอะว่า position ของก้นเนี่ยต้องต่ำสูงแค่ไหน ดูง่ายๆนะครับ เอาให้ก้นเราหรือว่าสะโพกเนี่ยอ่ะสะโพกดีกว่า อยู่ระหว่างหัวเข่าแล้วก็หัวไหล่นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยก้นต่ำกว่าหัวเข่าไม่ work
หรือพอๆกับเข่าเลยตะกี้
อันนี้ อันนี้ก้นก้นกับหัวไหล่นี่พอๆกัน อันนี้ก็จะไม่
อ่า
work จินตนาการว่าก้นอยู่ตรงกลางหัวไหล่นะครับไปดูเองว่าอันไหนเหมาะเหมาะกับคุณ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยคือสะโพกอยู่ตรงกลางหัวเข่ากับหัวไหล่ พอผ่านเรื่อง set up แล้วเนี่ยครับ execution หรือว่าการลงมือทำเนี่ยผมว่ามันคล้ายกับซูโม่นะครับ เชิดอกบีบสะบักเกร็งหน้าท้องทุกอย่าง แล้วก็ใช้แรงจากขามาก่อน แต่นี่จะเป็นหลังขานะ conventional อ่ะ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็คือก้นนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู
คือมันจะใช้แบบพวก hamstring มากขึ้น
hamstring เยอะเยอะมากเยอะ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 มาก
เออมาก แต่ quad ก็ยังใช้อยู่ใช่ไหม
ใช้อยู่ครับใช้ทั้งตัว
เออ ใช้ทั้งตัวอยู่ดี
อ่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของ grip นะครับ grip เนี่ย
มือ
ส่วนใหญ่เวลา warm up เนี่ย เราจะ warm กันด้วยมือคว่ำทั้งสองข้างแบบนี้นะครับ แต่พอมันเริ่มหนักเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าคนจะเล่นแบบ mix grip นะครับ
หรือแบบคว่ำข้างหงายข้าง
อ่ามันก็ทำให้ high stable มั่นคงมากขึ้น ทีเนี้ยมันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าไหล่แม่งจะไม่เท่ากัน เพราะว่าข้างจับแบบนี้ข้างจับแบบนี้
อ่า
ทีเนี้ยปัญหาในส่วนใหญ่จะข้างที่จับหงายเนี่ยไหล่แม่งจะตกกว่าข้างที่จับคว่ำทีเนี้ยวิธีแก้ก็คือ สมมุติจับปกติเท่ากันแบบนี้ใช่ไหมให้ให้มือที่จับหงายอะครับขยับออกมานิดนึง
อ๋อ
คราวนี้เนี่ยจากที่มันตกเงี้ย
มันจะพอๆกันแล้ว
อ่า มันกลับมา equal เท่ากัน ขอเพิ่มเรื่องเรื่องหน้าด้วย อย่างของคนที่ conventional เนี่ยเขาจะไม่เชิดหน้าแบบนี้เหมือนซูโม่นะเพราะซูโม่เนี่ยมันมันมันนั่งมัน upright หรือว่าตรงกว่า
อ่า
conventional เนี่ยด้วยความที่ลำตัวมันมันก้มอย่างนี้ไง
อ่า
อ่า มันก็จะมองมองไปตามลำตัว สมมุติผมเอนไปอย่างนี้ หน้าผมก็ตาม
อ่า
หน้าก็ตามอ่า
ให้แบบว่าหัวเราเนี่ยมันอยู่ neutral spine แบบกระดูกสันหลังคือเป็นปกติ
yes
ถูกไหมถ้าเกิดเราเงยเนี่ยคอเราก็จะไม่แบบกระดูกสันหลังมันก็จะไม่เป็นปกติ
yes ถูกครับถูกถูกเหมือนเดิมนะครับ
ถูกไหม อ่า
หายใจเข้าตรงนี้
ฮึบ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ผมอยากจะแชร์ทั้งซูโม่ทั้ง conventional แล้วก็ทั้ง bodybuilding powerlifting เนี่ยหลายคนเนี่ยกลัวดึงมาแล้วไม่มีแรงคือจะจะจะกระชาก
อ่า
กระชากคืออย่างนี้ อ่าเห็นไหมนี่คือนี่คือการกระชากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น bodybuilding หรือ powerlifting เนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้คุณเปลืองแรงและผิดเทคนิคอย่างมาก การกระชากเนี่ยที่ผมทำให้ดูตะกี้เนี่ยมันจะทำให้อย่างแรกเลยคือบาร์บาร์กับแผ่นน้ำหนักเนี่ยมันมันจะไม่ไม่แน่นเสมอกัน มันจะมี gap เวลากระชากเนี่ยจะได้ยินเสียงแก๊กแก๊กตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเปลืองแรงมากนะครับ โดยเฉพาะ powerlifting เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับการดึงดึงช้าเนี่ยบางคนเขาจะถนัดกว่า แต่ว่าถ้าเกิดคุณดึงเร็วเนี่ยแต่ว่าคุณบีบสะบักอะไรทุกอย่างแล้วเนี่ยบาร์มันจะลอยออกมาจากพื้นนิดนึง ถ้าบีบบีบสะบักเนี้ยอึ๊บได้ยินเสียงไหม ไม่รู้ได้ยินเปล่าแต่บาร์มันจะลอยขึ้นมานิดนึงเนี่ยตรงนี้ของบาร์กับแผ่นน้ำหนักเนี่ยมันขึ้นมาลอยติดกัน
อ่าคือความหมายว่าตอนแรกอ่ะตอนที่เราตั้งบาร์นิ่งๆเนี่ยตรงรูเพจเนี่ยมันจะมี gap เหลืออยู่
ใช่ครับใช่
ตรงนี้มันดังได้แต่สมมุติว่าถ้าเรา set up ให้ดีปุ๊บเนี่ยบาร์มันก็จะลอยขึ้นมาชนเพจพอดี
บีบ คราวนี้คุณพร้อมดึง
อ่าประมาณนั้น
อันนี้อันนี้เป็นเทคนิคทั้ง bodybuilding powerlifting ต้องต้องต้องทำอ่า powerlifting
เน้นแรง
อ่าคราวนี้มาดูของ bodybuilding bodybuilding ส่วนใหญ่คนจะเล่น touch and go ซึ่งไม่เป็นไร touch and go อย่างนี้ อย่างเงี้ยก็โอเคก็ไม่เป็นไรให้กล้ามเนื้อมันทำงานตลอดแต่บางคนแม่งอย่างงี้เว้ยพี่ตูม
โอ้
อย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่โอเค
โอเคมาเดี๋ยวผมลอง
สวย ดูจังหวะพี่ตูมอ่ะคนเขาจะใช้ใช้จังหวะเนี้ย แล้วจังหวะตอนที่ลงเนี้ยบีบสะบักเนี่ยเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีส่วนใหญ่เนี้ยคนจะใช้กัน
เออ
เนี่ยเห็นไหมไม่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเหมือนคนที่เล่นกระชากเลย นี่
ผมบอกเลยนะว่าการฝึกแบบ bodybuilding เนี่ยจังหวะลงเนี่ยมันมีค่ามากๆนะครับมันมีค่าจริงๆมันเหมือนกับเราเนี่ยได้ยกสองครั้งอะและอย่างโจเนี่ยเคยยกซูโม่เนี่ยสูงสุดกิโล
ใช่
one rep max เลย
เอ่อสองร้อยหกสิบสองจุดห้า
สองร้อยสิบสองจุดห้า นะครับ
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับติดหำครับติดหำ
<laughs> แล้ว conventional ล่ะยกได้เท่าไหร่
เคยยกได้น่าจะสองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ
อืมช่วงที่เราไปแข่งที่สิงคโปร์อะแข่งเพาะกายเออตอนนั้นเราฝึก deadlift แบบไหนหรือเราได้ฝึก
อ๋อ
deadlift ไหมหรือไม่ได้ฝึก
โอ้ตอนนั้นไม่ได้ฝึกเลยพี่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมผมมีปัญหาเรื่องหลังล่างด้วย
อ่า
แล้วก็ถ้าเกิดกับเพาะกายเนี่ยผมมองว่าท่าพวกนี้ไม่จำเป็น
อ่ะคือมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่เพาะกายที่อยากมีกล้ามเนี่ยต้อง deadlift มันมันไม่นะมันไม่ได้ว่า
ใช่ โดยโดยเฉพาะคนแข่งด้วยพี่เพราะว่าเพราะว่าส่วนใหญ่คนแข่งคือมันจะมี base พื้นฐานกล้ามเนื้ออยู่แล้วแต่ว่าคนเริ่มเล่นใหม่เนี่ยที่จะแนะนำให้เล่นเพราะว่ามันเป็นท่า
อืม
compound มันโดนกล้ามเนื้อหลายส่วนแล้วมันเป็นเป็นเป็นพื้นฐานของของการยก
แล้วมัน
weight อ่ะ
อ่า
ใช่
แล้วก็มันจะสร้างความแข็งแรงโดยรวมของร่างกายเราได้ดี
ใช่
เรามาแบ่งแยกเลยก็ได้นะว่า deadlift เนี่ยมันได้กล้ามเนื้ออะไรบ้างเราสามารถที่จะเอากล้ามเนื้อนะไปเล่นแยกกับท่าอื่นๆก็ได้
ถูกถูก
จริงไหมเออเพราะว่า
โดนกว่าด้วยโดนกว่าด้วยบางที
เออโดยว่าคือมันเจาะจงกล้ามเนื้อได้แบบแน่นอนมากกว่าคือมันไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนเนี่ยจะต้องฝึกแต่ตรงนี้มันอยู่ที่ความชอบมากกว่าว่า
ใช่
คุณอยากฝึกไหมถ้าเกิดอยากจะเป็น powerlifting เนี่ยคือต้องฝึกแน่ๆแหละเออแต่
ถูกต้องต้องฝึกต้องฝึกใช่
แต่ถ้าเกิดอยากสร้างกล้ามเนี่ยตรงนี้ก็เลือกเอาฝึกก็ดีถ้าเกิดชอบก็ฝึกเลยโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า โอเค เราฝึกกันเสร็จแล้วนะครับ ผมเนี่ยฝึกเป็น conventional deadlift ในเวอร์ชันที่เป็นแบบ bodybuilding นะครับ ส่วนน้องโจเนี่ย sumo deadlift แบบ powerlifting นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะฝึกแบบ
ครับ
powerlifting เนี่ยก็ไปติดตามน้องโจ หรือว่าไป train กับน้องโจก็ได้นะครับ หรือว่าจะใครอยากแข่งไปเลยนะครับไทย powerlifting ที พี เอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
Power by Canvas
โอเค โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะในการฝึก deadlift นะครับ ทั้ง conventional deadlift แล้วก็ sumo deadlift ในทั้ง สอง เวอร์ชันนะครับแบบ powerlifting แล้วก็แบบ
ครับ
bodybuilding เพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้กับในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ ใน goal ที่ต้องการอยากฝึกอะไรก็ฝึกตามนั้นนะครับผม โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวโจฝากผลงานมีอะไรบ้างฝากเลย
ครับก็ YouTube Facebook แล้วก็ IG อ่า แล้วก็มีงานแข่งเนี่ยไทย ที พี เอ ตอนสิ้นปีนะครับ
โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์
ขอบคุณพี่ตูมครับ ขอบคุณพี่ตูม
ขอบคุณครับ กดแชร์ subscribe แล้วก็เจอคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย